ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าวันนี้แข่งดุเดือดกันอีกแล้วล่าสุดไทยหวดฟิลิปปินส์โอกาสทองจะทะลุเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายของการแข่งขัน วี ที วี ครับที่ประเทศเวียดนามพร้อมกับสื่อของเวียดนามเองครับออกมาตีข่าวใหญ่พาดหัวใหญ่ว่าเกมการแข่งขันของไทยกับฟิลิปปินส์นั้นเป็นการแข่งขันที่น่าจับตามองและก็ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราครับที่ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีแมตช์เดือดสื่อเวียดนามตีข่าวใหญ่พาดหัวใหญ่นะครับกับแมตช์ที่เราจะพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในการแข่งขันรอบแปดทีมสุดท้ายของรายการ วี ที วี ครับประเทศเวียดนามโดยเราเองครับถูกจับไขว้สายมาเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์ที่จบอันดับสองของตารางกลุ่ม A ก็คืออยู่กลุ่มกับทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่เวียดนามเนี่ยอันดับหนึ่งฟิลิปปินส์อันดับสองเสฉวนจากจีนอันดับสามและก็ออสเตรเลียอันดับที่สี่ส่วนกลุ่ม B นะครับสาวในเราก็อยู่อันดับที่สามของตารางอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นแชมป์เก่าโคราเบลกาจากรัสเซียอันดับสองก็เป็นไชนีสไทเปอันดับที่สามไทยเราอันดับที่สี่เวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด ปีที่มีตู้แช่ดังที่ห้องเป็นตัวเดอะแบกอยู่ซึ่งต้องโคจรมาเจอกันในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับโดยการแข่งขันแต่ละคู่ของวันนี้นะครับก็มีเวียดนามพบกับเวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด ปีตู้เย็นเจอตู้แช่และก็อีกคู่หนึ่งเป็นไต้หวันพบกับเสฉวนครับอีกคู่หนึ่งเป็นโคราเบลกาเจอกับออสเตรเลียและคู่ที่น่าจับตามองถึงขั้นเป็นคู่เด่นของสื่อเวียดนามเลยก็เป็นฟิลิปปินส์พบกับทีมชาติไทยเราซึ่งจะมีการแข่งขันในวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยโดยก็จะแข่งครบกันหมดทุกคู่เลยนะครับทั้งโคราเบลกาเจอกับออสเตรเลียไชนีสไทเปเจอกับเสฉวนฟิลิปปินส์เจอกับไทยและก็เวียดนามชุดใหญ่เจอกับเวียดนามยี่สิบเอ็ดปีแต่ก่อนที่จะแข่งขันเนี่ยทีแรกตารางของสาวไทยเราแข่งคู่สุดท้ายนะครับซึ่งเจ้าภาพเวียดนามเองก็มีการโยกปรับเปลี่ยนเวลานะเอาไทยเรามาเป็นรองคู่เอกซึ่งในรอบน็อกเอาท์นี้ครับถ้าเกิดใครแพ้ในการแข่งขันรอบแปดทีมก็จะหล่นมาจากอันดับการแข่งขัน ห้าถึงแปด ทีมโดยแมตช์นี้น้องๆสาวไทยเราเองก็จะไม่มีบารมีของรุ่นพี่พี่ใหญ่กติกาแก้วพินเนื่องจากมีชื่อลุยการแข่งขันเนชั่นลีกสัปดาห์ที่สามที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก็มีเพียงหนึ่งคนที่อาจจะแบกทีมได้บ้างถ้าเกิดน้องไม่มีอาการบาดเจ็บนะก็คือนัดที่มากุบแก้วนะครับที่ยังอยู่กับทีมต่อและน่าจะได้ลงในเกมนี้ด้วยเพราะว่าน้องนัทที่มาเนี่ยเหมือนจะไม่ได้ลงเล่นเต็มเม็ดเต็มหน่วยทั้งเกมแรกเกมสองเกมสามโดยสื่อของฟิลิปปินส์เองครับก็มีการออกมา preview พาดหัวตัวใหญ่เลยว่าการแข่งขันวอลเลย์บอล วี ที วี ครับตอนนี้เดินมาถึงรอบก่อนรองชนะเลิศและหนึ่งในคู่ที่ได้รับความสนใจมากที่สุดก็คือศึกระหว่างฟิลิปปินส์เจอกับทีมชาติไทยของเราซึ่งทั้งสองทีมเองล้วนเป็นตัวแทนจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และก็มีรูปแบบการเล่นที่รวดเร็วสนุกเร้าใจและทุ่มเทเต็มร้อยทุกแต้มที่ลงสนามเนี่ยเป็นการพาดหัวตัวใหญ่ของสื่อของเวียดนามเองแล้วเขาก็มีการ อธิบายแบบชัดเจนนะครับว่าแมตช์นี้เนี่ยคือหนึ่งในเกมที่น่าดูที่สุดของรอบนี้เลยเพราะนอกจากจะเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีของภูมิภาคแล้วยังจะเป็นการเผชิญหน้ากับสองทีมที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาแม้ว่าจะไม่สามารถคว้าอันดับหนึ่งของกลุ่มมาได้แต่ฝั่งของฟิลิปปินส์เองและก็เอสโคล่าต่างก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปด้วยฟอร์มที่แข็งแกร่งและก็มีการพัฒนาที่โดดเด่นซึ่งเวียดนามก็ยังหยิบยกสิ่งที่น่าเสียดายของไทยเราครับโดยจะไม่มีกติกาแก้วพินหัวเสาตัวหลักของทีมที่เดินทางกลับไทยกระทันหันเพื่อเข้าแคมป์เก็บตัวทีมชาติชุดใหญ่ก่อนที่จะแข่งขันรายการเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้กำลังตัวหลักเกมรุกของเราเนี่ยลดลงไปพอสมควรเลยซึ่งเวียดนามเองก็มองว่าหากกติกายังอยู่กับทีมต่อบรรยากาศการแข่งขันในวันนี้เนี่ยคงจะเดือดยิ่งกว่านี้และก็อาจจะกลายเป็นหนึ่งในเกมที่มันที่สุดของรายการ วี ที วี ครับเลยทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามนะครับเวียดนามบอกว่าถึงแม้ว่าจะขาดกติกาแก้วพินแต่ไทยของเราก็ยังมีระบบการเล่นที่เหนียวแน่นมีวินัยและมีผู้เล่นประสบการณ์สูงอยู่หลายคนซึ่งความแม่นยำในจังหวะการตั้งเกมและก็ความเก๋าในจังหวะสำคัญเนี่ยอาจเป็นสิ่งที่ช่วยให้ไทยเราต่อกรกับฟิลิปปินส์ได้แบบสูสีในเกมนี้เป็นบทวิเคราะห์ของทางฝากฝั่งเวียดนามนะครับที่ออกมาบอกว่าเรามีการพัฒนาแบบต่อเนื่องนะซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเพียงแค่เรายืนระยะไม่ได้แต่ว่าช่วงต้นเซตช่วงสิบแต้มแรกอะเราสู้ได้สู้ได้เกือบทุกทีมเลยโดยเฉพาะเกมแรกที่เจอกับรัสเซียโคราเบลกาเนี่ยเราสู้ถึงขั้นเกือบชนะพวกเขาได้นะครับและแน่นอนว่าน้องๆหลายคนน่าจะมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วตัวหลักที่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยอาจจะได้ลงสนามในเกมนี้ถือว่ามีลุ้นเลยกับการเจอฟิลิปปินส์นะครับถึงแม้ว่าเราจะรู้กันดีว่าฟิลิปปินส์เองเขาเป็นทีมชาติชุดใหญ่แต่โดยเรื่องของมาตรฐานการเล่นเนี่ยผมคิดว่าน้องๆสาวไทยเราก็ยังสู้ได้ซึ่งสื่อของเวียดนามก็ได้มีการวิเคราะห์เกมของฟิลิปปินส์ออกมาด้วยนะครับเขาบอกว่าฟิลิปปินส์ชุดนี้เนี่ยได้รับคำชมจากแฟนๆในสื่อบ้านเกิดว่ามีพลังเกมรุกที่สดใหม่มั่นใจและมีจังหวะต่อบอลที่ดุดันบวกกับตัวผู้เล่นชุดหลักที่อยู่กันครบครับทั้งแองเคิลคานิโลมิเชล่าบาเรนหรือว่าอีย่าหรือว่าอีกหลายต่อหลายคนต่างก็สามารถทำแต้มได้อย่างสม่ำเสมอและก็ยืนระยะได้ตลอดทั้งเกมโดยก็มีการคาดการณ์ออกมาครับว่าการแข่งขันนัดนี้มีโอกาสสูงมากที่จะต้องยืดเยื้อไปถึงเซตที่ห้าเพราะว่าทั้งสองทีมต่างก็มีสปิริตการเล่นที่ไม่ยอมแพ้มีจังหวะสวนกลับที่เร็วและก็กล้าเล่นในจังหวะที่เสี่ยงซึ่งจะทำให้คนดูในสนามของแฟนเวียดนามเนี่ยลุ้นกันแบบหายใจไม่ทั่วท้องตลอดทั้งเกมโดยสรุปสุดท้ายออกมานะครับเขาบอกว่าแม้ว่าฟิลิปปินส์เนี่ยจะถูกประเมินว่าเหนือกว่าเล็กน้อยในเรื่องของขุมกำลังที่ไม่มีใครโยกย้ายไปไหนเลยไม่เหมือนไทยเรานะครับกติกาแก้วพินไปร่วมทีมชุดใหญ่ก็น่าจะขาดพลังเกมรุกแบบโอ้โหน่าจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเพราะที่ผ่านมากติกาแก้วพินก็แบกทีมเราหนักมากแต่ด้วยเรื่องของประสบการณ์ของผู้เล่นไทยเราครับในรายการระดับนานาชาติเนี่ย ก็ทำให้เกมนี้ไม่มีทีมใดเป็นต่ออย่างชัดเจนนี่คือสื่อของเวียดนามนะครับซึ่งก็มีการทิ้งท้ายให้แฟนเวียดนามได้อ่านบอกว่าแฟนวอลเลย์บอลเนี่ยไม่ควรพลาดแมตช์นี้เพราะมันคือการเผชิญหน้ากันระหว่างสองชาติอาเซียนที่ต่างก็มีการพัฒนาบอลที่รวดเร็วในช่วงหลังและก็อาจจะกลายเป็นเกมสุดมันที่ถูกพูดถึงไปอีกนานใน วี ที วี ครับของปีนี้โอ้โหเป็นการ preview ที่น่าดูน่าติดตามมากนะครับคือบอกถึงจุดเด่นบอกถึงจุดด้อยและก็เป็นอย่างที่เขาบอกจริงๆนะครับระหว่างทีมชาติไทยชุดนี้ยี่สิบเอ็ดปีของเราเนี่ยเจอกับฟิลิปปินส์ผมว่ามันออกลูกสูสีนะมันไม่ได้มีความแตกต่างชัดเจนขนาดนั้นเพียงแค่เราเนี่ยลดข้อผิดพลาดของตัวเองให้ได้แล้วก็พยายามจำกัดเกมรุกพยายามบล็อกหน้าเน็ตให้ได้ที่สำคัญเนี่ยบอล defense ของเราและก็บอลแรกมันต้องมานะครับอย่างเกมที่เราเจอกับไต้หวันเนี่ยบอลแรกของเราหลุดหมดเลย defense บอลก็ไม่ได้รวมถึงการเล่นเกมรุกเนี่ยก็ชนะหน้าบล็อกของไต้หวันไม่ได้เหมือนกันโดยเฉพาะเซตที่สี่เราทำอะไรไต้หวันไม่ได้เลยนะครับนำไปหกคะแนนแต่สุดท้ายมาโดนไล่จี้มาโดนไล่แซงและก็แพ้ไปในที่สุดเกมนั้นเจ็บใจมากเพราะว่าเราเล่นดีนะแต่ต้านทานไต้หวันไว้ไม่อยู่โดยก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่อาจจะทำให้แฟนวอลเลย์บอลไทยนั้นใจฟูก็คือสื่อของเวียดนามเองออกมาชื่นชมและก็ยกย่องน้องหยกนันนภัทรดาวรุ่งของไทยเราที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับรายการ วี ที วี ครับและก็สื่อเวียดนามเองเชื่อว่าจะเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยในอนาคตซึ่งฟอร์มของน้องหยกเองถามว่ามันดีแล้วก็มาตรฐานสูงขนาดนั้นไหมก็ยังมีข้อผิดพลาดได้เห็นอยู่นะครับแต่ด้วยเรื่องของความใจสู้ด้วยเรื่องของความอยากในการที่จะชนะเนี่ยแล้วก็กล้าคิดกล้าทำผมว่าน้องหยกเนี่ยมีจุดเด่นตรงนี้เยอะมากนะครับเพราะรองจากกติกาก็เป็นน้องนี่แหละที่สามารถทำแต้มได้เป็นกอบเป็นกำยี่สิบ up สิบแต้ม up ยี่สิบห้าแต้ม up เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถสูงมากๆนะครับซึ่งก็ซึ่งก็อาจจะถูกคาดหวังให้เป็นตัวหลักของสาวไทยเราในอนาคตด้วยพื้นฐานทางเทคนิคที่แข็งแกร่งเนี่ยและก็ความสามารถในการเล่นที่ยืดหยุ่นซึ่งในรายการ วี ดี วี ครับน้องเองก็ทำแต้มไปทั้งหมด สี่สิบเก้า คะแนนนะครับจากการลงเล่นทั้งหมด สาม เกมในรอบแบ่งกลุ่มรวมถึงการทำถึงรวมถึงในแมตช์ของเวียดนามครับทำได้มากถึง ยี่สิบห้า คะแนนในแมตช์ที่เราเอาชนะเวียดนามไป สามหนึ่ง โดยก็อย่างที่ผมบอกไปเป็นรองเพียงแค่กติกาแก้วพินเพียงคนเดียวกติกาตอนนี้เนี่ยสามเกมเราไปเจ็ดสิบเอ็ดคะแนนนะครับเป็นอันดับสองของตารางผู้เล่นทำแต้มสูงสุดอันดับหนึ่งก็เป็นผู้เล่นจากรัสเซียอันดับสองก็เป็นผู้เล่นจากจีนซึ่งกติกาเองก็อยู่อันดับสองร่วมเจ็ดสิบเอ็ดซึ่งกติกาเองก็อยู่อันดับสองร่วมเจ็ดสิบเอ็ดคะแนนเท่ากันพอมองจากหลายๆสื่อออกมาเนี่ยผมคิดว่าเราก็มีโอกาสล้มฟิลิปปินส์ได้เหมือนกันถึงแม้ว่ามันจะเป็นงานยากก็ตามครับเพราะฟิลิปปินส์เขาก็หวังที่จะมีโอกาสเข้ารอบสี่ทีมเช่นเดียวกันแฟนชาวไทยเราก็ต้องห้ามพลาดจะเจอกับฟิลิปปินส์ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยหาดูกันง่ายนะครับเพราะว่ามีการถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube ของฝั่งเวียดนามเองคือปล่อยฟรีแบบทั่วโลกนะครับใครจะดูก็ได้แล้วแมตช์ที่สาวไทยเราลงแข่งขันเนี่ยมียอดวิวเข้าชมแบบถล่มทลายเกือบล้านวิวทุกคลิปเลยซึ่งโกยกระแสดีมากนะครับก็ไม่แปลกใจที่ทางต่างประเทศเนี่ยอยากเชิญสาวไทยเราไปแข่งขันเพราะว่าแข่งขันที่ไรได้ยอด engagement ได้ กระแสที่สุดโต่งจริงๆยังไงก็อย่าลืมตามเชียร์ตามชมสาวไทยกันด้วยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย